สองพี่น้องจะแต่งงานในเวลาเดียวกัน พี่สาวจะแต่งงานกับมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ส่วนน้องสาวกลับต้องแต่งงานกับชายตาบอดผู้ไร้เงินสะพัด น้องสาวผู้เต็มไปด้วยความอิจฉาขู่ว่าจะฆ่าตัวตาย เพื่อบังคับให้พ่อแม่ให้เธอสลับคู่แต่งงานกับพี่สาว เธอไม่รู้ว่าพี่สาวได้ตัดสินใจที่จะทิ้ง ซี อี โอ ไปแล้ว พี่สาวตอบตกลงโดยไม่ลังเล
ฉันยอมแลกสัญญาแต่งกับเธอ
แก พูดว่าอะไรนะ
คนตาบอดตระกูลกู้ฉันจะไปแต่งเอง เธอก็ไปเป็นภรรยาเศรษฐีซะ
พูดจริงใช่ไหม
แต่สินสอดพันล้านของตระกูลกู้ฉันจะเอาไปทั้งหมด
ได้ไม่มีปัญหาเลยขอแค่เธอยอมแต่งกับคนตาบอดนั่นแทนน้องพ่อจะให้สินเดิมอีกร้อยล้านฮะ
งั้น ขอบคุณนะคะพ่อ
<laughs> ก็เป็นลูกพ่อเหมือนกันพ่อก็รักลูกจริงๆฮะ
รักฉันเหรอ
อ่ะใช่
พี่ จะทิ้งมหาเศรษฐีอย่างฟู่จิ้นเหย่แล้วไปแต่งกับคนตาบอดที่ไม่รู้จักเหรอ แน่ใจเหรอว่าจะไม่เสียใจทีหลัง
ทุกคนก็พูดว่ารักฉัน สามปีก่อน แม่ฉันเพิ่งเสีย พ่อก็พาเมียน้อยกับลูกติดเข้าบ้านทันที ยังจะขายฉันแลกเงินลงทุน
ลากออกไป
ปล่อยฉันนะ
กรอกยาแล้วส่งเธอไปห้องประธานจาง
นี่เหรอความรักของพ่อ
ใครกล้ายุ่งกับคนของฉัน
ฟูจินเย่โผล่มาจากไหนไม่รู้ ช่วยฉันไว้จากนรก
ฟู่จินเย่มหาเศรษฐีเมืองจริง
ฉันเจอกับคุณหนูซูที่ห้าง รักกันตั้งแต่แรกเห็น ใครกล้าแตะซูหวานถังอีกก็เท่ากับเป็นศัตรูกับฟู่กรุ๊ป ต้องตาย
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง เขาก็พูดว่ารักฉัน ยอมเอาตัวบังมีดแทนฉัน แต่ทั้งหมดนี้ ก็คือแผนหลอกทั้งนั้นฉันไม่เสียใจหรอก แต่ก่อนวันแต่ง เรื่องสลับคู่ห้ามบอกใครเด็ดขาด
ไม่ต้องห่วงนะพี่ฉันไม่พูดแน่นอน
คุณย่าคนที่ผมรักมีแค่หลานๆคนเดียว หลานๆทั้งใจดีกล้าหาญแล้วก็ฉลาดด้วยตำแหน่งคุณผู้หญิงฟู่ก็แค่เป้าล่อผมไม่อยากให้หลานๆแต่งเข้ามาก็ผมเตรียมคนไปชิงเจ้าสาวระหว่างทางเรียบร้อยแล้ว พอยิงเสร็จผมจะพาหลานๆไปคฤหาสน์ต่างประเทศพอตระกูลฟู่ผ่านวิกฤตแล้วค่อยแต่งงานกันอย่างสมเกียรติ
ที่แท้ฉันก็แค่โล่กันภัยของซูซินรัน เขาสร้างกับดักขึ้นมาเอง รอให้ฉันตกหลุมแล้วค่อยทำลายฟูจินเย่ นายคิดว่าซูซินรานใจดี และกล้าหาญ แต่รู้ไหมว่า ซูซินรานทำลายครอบครัวฉัน อย่างแย่งของที่แม่ฉันทิ้งไว้ไป เอาคืนมานะ
อยากได้เหรอ งั้นก็กราบขอฉันสิ เชื่อฟังดีนี่
ถึงฉันจะรอสร้อยใหม่แล้ว แต่สุดท้ายก็เสียไปตอนที่ช่วยคน
คนคะ
ในอุบัติเหตุรถชน
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ฟูจินเย่ฉันไม่มีทางเป็นโลกกันให้ซูซินราน นายก็ไม่ต้องไปยิงเจ้าสาว ชอบความใจดีของเธอใช่ไหม งั้นฉันจะยกเธอให้เลย
เซียวเย คิดอะไรอีกล่ะ
คุณย่า ถ้าไม่ใช่เพราะหลานลาน ผมคงตายในอุบัติเหตุนั่นไปแล้ว ผมจะตอบแทนคุณแน่นอน ตั้งแต่ตอนนั้นผมบอกกับตัวเองว่า ถ้าเพื่อหลานลานแล้ว ผมยอมทำทุกอย่าง แม้ว่า ต้องแต่งกับซูหวานถัง
หลอกกันนี่ ที่แท้ทุกอย่างก็แค่หลอก ฮัลโหล
ถังถัง ฉันคิดถึงเธอ
ฟูจินเย่ ไหนๆก็ชอบเล่นละคร รักซูซินหลานสักขนาดนั้น งั้นเกมนี้ ฉันจะเล่นต่อกับนาย ฉันก็คิดถึงนาย
ถังถัง อย่าลืมนะ พรุ่งนี้เราต้องไปลองชุดแต่งงานกัน
โอเค
อย่าลืม พาซูซินหลาดมาด้วย เธอแต่งวันเดียวกับเธอ จะได้ลองพร้อมกัน
ที่แท้ทุกอย่างมีเบื้องหลังหมด
Happy Valentine
ไม่ว่าจะไปไหน
ลาลา
นายก็จะหาทางให้พาซูซินหลานไปด้วยเสมอ
ได้ยินว่าเธอชอบกุหลาบสีฟ้า ฉันเลยหยิบมาให้ดอกนึงนะ
รู้ได้ยังไงว่าฉันชอบกุหลาบสีฟ้า ขอบคุณนะพี่ฟู่
รู้ใจซูซินรานดีกว่าฉันซะอีก
พี่ฟู่รู้ได้ไงว่าฉันชอบกินพวกนี้ ทำให้ฉันโดยเฉพาะเหรอ ใช่ไหมพี่
แม่คะ
ถังถัง ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะไปหาเดี๋ยวนี้
ไอเด็กบื้อเอ้ย ปากบอกว่าชอบซูซินรานแค่หลอกใช้ถังถัง แต่ดูเขาสิร้อนรนแทบตาย
สู้หลานถัง
ถ้ารักใครจริง มันปิดไม่มิดหรอก
ตกใจหมดเลย นึกว่าเป็นอะไรไปแล้ว
กลัวฉันตายแล้ว จะไม่มีใครเป็นโล่กันภัยให้ซูซินรานมั้ง
ร้องไห้ทำไมอ่ะ ใครรังแกเธอ บอกฉันมา ฉันจะไปจัดการให้
ถ้าเป็นนายล่ะ
จะลงโทษฉันได้เลย ฉันอยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไรหรอก
พี่ฟู่ พี่ฟู
ลานลาน
คราวก่อนฉันบอกว่าอยากได้สร้อยที่มีเส้นเดียวในโลกไม่คิดเลยว่าพี่จะลงมือทำให้ฉันโดยเฉพาะ
ทำเล่นๆน่ะเธอชอบก็ดีแล้ว
ประธานฟู่ทำไมต้องลงมือทำสร้อยเส้นนี้เองล่ะครับมือพังหมดแล้ว
เธอบอกว่าอยากได้ของขวัญที่มีชิ้นเดียว ฉันต้องทำเอง ถึงจะคู่ควรกับเธอ
จินเย่กำลังเตรียมของขวัญให้ฉันเขาคงอยากจะเซอร์ไพรส์ฉันแน่ๆงั้นฉันก็ให้ของขวัญเขาสักชิ้น ฉันอุตส่าห์ตั้งใจเตรียมของขวัญให้เขา แต่เซอร์ไพรส์ของเขากลับให้ซูซินดานแทน
ขอบคุณนะคะพี่ฟู่ของขวัญชิ้นนี้ฉันชอบมากว่าแต่พี่คะได้ยินว่าพรุ่งนี้จะไปลองชุดแต่งงานขอไปด้วยได้ไหม
เออ
ได้เลย ถังถังหลานหลานแต่งงานวันเดียวกับเธอลองพร้อมกันสะดวกดีพอดีฉันก็เตรียมไว้สองชุด
พอดีงั้นเหรอ วางแผนไว้นานแล้วสินะ
คุณผู้หญิงคุณหนูรอง นี่ชุดที่ประธานฟู่เตรียมไว้ให้ทั้งสองคนชุดแรกนี่ดีไซเนอร์ระดับท็อปหลายคนใช้เวลาทำตั้งสามปีส่วนชุดที่สองเป็นฝีมือดีไซเนอร์หน้าใหม่
ฉันเลือกชุดแรกค่ะ
ฉันเลือกชุดแรก ขอโทษนะพี่ไม่รู้ว่าพี่ก็ชอบ ฉันผิดเองอย่าลงโทษฉันเลย
ซูซินราน ไปเรียนหลักสูตรมายาที่ไหนมาอีกล่ะฝีมือการแสดงดีขึ้นเยอะฉันเคยลงโทษเธอเมื่อไหร่
พี่อย่าพูดแบบนั้นเลย ฉันจะกราบขอโทษพี่ก็ได้นะ
พอแล้ว สุหลานถัง ทำไมถึงชอบรังแกหลานๆบ่อยเธอเป็นน้องสาวเธอนะ
ฟูจินเย่ เราอยู่ด้วยกันสามปี ใครกันแน่ที่รังแกใครนายยังไม่รู้เหรอ
ชุดแรกไม่เหมาะกับเธอ ให้หลานๆไปเถอะ
แต่ฉันชอบ
ฉันบอกแล้วไง ชุดนี้ไม่เหมาะกับเธอให้หลานๆเลย
แน่ใจเหรอ
ถังถังอย่าเป็นแบบนี้นะ ชุดที่สองเหมาะกับเธอกว่า
ก็ได้ ฉันเปลี่ยนก็ได้
ขอบคุณนะคะพี่ฟู่
คุณผู้หญิงคุณหนูรองฉันจะพาทั้งสองไปลองชุดแต่งงานตรงโน้นตามฉันมาค่ะ
เธอยอมง่ายขนาดนี้เหรอเมื่อก่อนต้องมีเรื่องใหญ่แล้ว แต่ก็เธอเชื่อฟังขึ้นก็ดีเหมือนกัน
พี่ฟู่ พี่ฟู่พี่ว่าฉันสวยไหม
สวยจ้ะ
ว้าว คุณผู้หญิงสวยมาก
สวยจริงๆคุณผู้หญิงเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดที่ฉันเคยเห็น หนึ่งนี่แย่งซีนฉันอีกแล้ว
ฟูจินเย่ นี่เป็นครั้งแรก และครั้งสุดท้ายที่ฉันใส่ชุดแต่งงานเพื่อเธอ
ถังถังเธอใส่ชุดนี้ ก็ยังสวยอยู่ดี เกิดอะไรขึ้น
ประธานฟู่คุณผู้หญิงแพ้ผ้าไหม
ทำไมไม่บอกฉันแต่แรกไปไปเอายามาเร็ว
ฟูจินเย่ ฉันไม่เคยบอกเธอเหรอ
นี่คือของขวัญที่ซื้อมาฝาก
คันมาก
จะแพ้ผ้าไหมเหรอ
อืม
จากนี้ในบ้านฟู่ห้ามมีผ้าไหมอีก ขอโทษนะถังถัง ฉันจำผิดเองคราวหน้าฉันจะจำไว้
ไม่มีคราวหน้าแล้ว
หวานถังหวานถัง
เอ้าพี่ฟู
ถังถัง ไม่มีคราวหน้าอีกแล้วหมายความว่าไงอีกอาทิตย์เดียวเราก็แต่งงานกันแล้วไม่ต้องห่วงฉันจะเตรียมชุดแต่งงานที่สวยที่สุดให้
ขอโทษนะครับฉันไม่รู้ว่าพี่แพ้ผ้าไหมไม่งั้นฉันคงไม่ให้พี่เปลี่ยนชุด
ถังถัง
นี่
พี่ฟูพี่ฟูพี่ฟูช่วยฉันด้วย พี่ฟู
ฟูจินเย่ช่วยฉันด้วย
พี่ฟู
เงย
ฉันลืมไปได้ยังไง ว่าฉันก็แค่เครื่องมือที่เขาใช้เพื่อปกป้องซูซินราน
ฟูจินเย่ ตระกูลฟู่ทำให้ครอบครัวฉันพังวันนี้ฉันจะให้แกเสียคนรักไปให้แกเจ็บไปทั้งชีวิต
ฟูจินเย่
อย่านะ
เงย
ถังถัง ถังถัง ทั้งที่ฉันรักหลานหลาน แต่พอเห็นสู้หวานถังเจ็บใจมันก็เจ็บไปด้วยหมอหมอมาเร็ว
ฟูจินเย่นายให้ฉันบังมีดแทนซูซินรานเอง ร้องไห้ทำไม
ฟื้นแล้วเหรอ ถังถัง
พี่พี่ฟื้นสักทีพี่ฟูนั่งเฝ้าเตียงพี่สามวันสามคืนแล้ว
ทำไม
พี่เป็นความผิดฉันเองถ้าฉันไม่อยู่ตรงนั้นพี่คงไม่เจ็บหรอก
หุบปากซะ
ถังถัง ถ้าเลือกได้ ฉันยอมโดนแทนเอง เธอรู้ไหม ตอนที่เธอหมดสติ ฉันกลัวแค่ไหน
ฟูจินเย่ ปากบอกว่ารักฉัน นี่เหรอคือความรักของเธอ น่าขยะแขยงจริงๆออกไปซะ บอกให้ออกไปไง ออกไป
พี่ฟู
หลานหลาน
พี่ฟู ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
หลานหลาน สว่านถัง จะตีฉันก็ได้ แต่ทำไมต้องทำร้ายหลานหลานทำเกินไปแล้วนะ
ฟูจินเย่ นายเคยช่วยชีวิตฉัน แต่ตอนนี้ให้ฉันบังมีดแทนซูซินราน ชีวิตแลกชีวิต เราไม่ติดค้างกันอีกแล้ว
คุณหนูซู แผลยังไม่หายดี จะรีบออกจากโรงพยาบาลได้ยังไง แถมยังไม่มีใครมารับเลย
ฉันไปเองได้ค่ะ ขอบคุณ ชุดนี้ ช่วยจัดการให้หน่อย
ได้เลยค่ะ คุณหนูซู เอ้ย
อีกแค่สองวันก็แต่งงานแล้ว จะได้หลุดพ้นสักที ที่นี่ที่ไหน ฉันโดนลักพาตัว
คุณหนูใหญ่ตระกูลซูใช่ไหมได้ยินมาว่าเธอทำให้น้องสาวหมดสติไม่ฟื้นไม่รู้สึกผิดบ้างเลย วันนี้ฉันจะสั่งสอนเธอให้สาสมแทนเขา เดี๋ยวอาจจะเจ็บหน่อยนะ
เป็นเขาเหรอ
แต่ว่าต้องจำบทเรียนวันนี้ไว้ให้ดี
อาจารย์บอกว่าจะคุ้มครองให้ปลอดภัยและมีความสุขฉันจะรักเธอตลอดไป
ฉันก็รักเธอ
ฟูจินเย่ เขาลักพาตัวฉันเพื่อสู่สินดาน อยากจะลงโทษฉันอีก
เดี๋ยวอาจจะเจ็บหน่อยนะ แต่ว่าต้องจำบทเรียนวันนี้ไว้ให้ดี เธอทำร้ายหลานๆก่อน อย่าใจอ่อน ยังไม่พอ ลุยต่อ
ฟูจินเย่ เราจบกันจริงๆแล้ว
ขอโทษนะถังถัง ฉันพลาดไปเอง ทำให้เธอถูกลักพาตัว แต่เธอก็ทำร้ายหลานๆครั้งนี้ ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกัน รู้ว่าผิดแล้วใช่ไหม
รู้แล้ว
อย่าโกรธเลยนะ พรุ่งนี้ก็แต่งงานกันแล้วฉันเตรียมของขวัญไว้ให้
อ๋อคุณผู้หญิงนี่คือประธานฟู่ประมูลมาให้คุณโดยเฉพาะสร้อยเพชรสีน้ำเงินที่เคยเป็นของราชินียุโรปและเกาะส่วนตัวในทะเลแคริบเบียนนี่คือกรรมสิทธิ์ของเกาะและวิลล่าหลายหลังบนยอดเขา
ชอบไหมถังถัง
ชอบค่ะ ฟูจินเย่ ในงานแต่งพรุ่งนี้ ฉันก็เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ให้นะ
ของอะไร ถึงลึกลับขนาดนี้
พรุ่งนี้ นายก็จะรู้เอง
โอเค งั้นฉันจะตั้งตารอของขวัญชิ้นนี้ ขอให้ฉันจะไม่ลืมไปทั้งชีวิต
ไม่ต้องห่วง แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ตื่นเต้นจนนอนไม่หลับทั้งคืน ในที่สุดก็ได้แต่งงานแล้ว
คุณย่าพูดอะไรเนี่ย ผมแต่งงานกับซูหวันถังก็แค่เพื่อปกป้องหลานๆเท่านั้น ไม่ได้ตื่นเต้นสักหน่อย ผมก็แค่ ก็แค่ อยากรู้เซอร์ไพรส์ที่เขาพูดเมื่อวาน
ฟูจินเย่ พรุ่งนี้แต่งงาน ฉันก็เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ให้
ไปกัน ถือของขวัญไปรับเจ้าสาวที่บ้านซู
ครับ
ไอเด็กบื้อ ต้องพาถังถังกลับมาอย่างสมเกียรติ ทุกอย่าง ยังแก้ทัน
แม่คะ แม่ชอบพูดว่าฉันต้องแต่งกับคนที่ฉันรัก แต่ตอนนี้ฉันต้องแต่งกับคนที่ไม่รู้จัก ขอให้ฉันมีอิสระ และความสุขตลอดไป
สู้หวานถัง คนจากบ้านกู้มารับถึงหน้าบ้านแล้วเธอไม่เปลี่ยนใจใช่ไหมเรื่องแต่งงานแทนรานรานน่ะ
ไม่เปลี่ยน
หนึ่งร้อยล้าน รีบออกมาใส่ชุดแต่งงานของรานรานด้วย
นี่คือของของฉัน ช่วยส่งให้บ้านกู้หน่อย
พี่จ๋าจะได้แต่งกับคนตาบอดคนนั้นแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง
พูดอีกคำเดียว ฉันจะไม่เปลี่ยนแล้วนะ
พ่อครับ
อ๋ออืม
ผมมารับหวานหวานกลับบ้าน เตรียมของขวัญเล็กๆให้ท่าน มีของหลานๆด้วย
โอ้ อุ้ยประธานฟู่ใส่ใจจริงๆ <laughs> มามารับไว้เลย <laughs> ประธานฟู่ชอบรันรานขนาดนี้ให้รันรานแต่งแทนซูหวานถัง เขาต้องพอใจมากแน่ <laughs> มาเลยประธานฟู่เชิญข้างในเลย
คุณซูครับ
เอ๊ะ
ผู้ชายเราสายตาไม่ดีออกไปไหนลำบากผมมารับเจ้าสาวแทน
โชคดีที่ซูหวานถังยอมเปลี่ยนตัวกับรานรานไม่งั้นชีวิตรานรานต้องพังหมดแน่ เข้ามาเถอะ เอาประธานฟู่มาเลยเชิญข้างใน <laughs>
สวนถัง บอกไว้เลยนะ พี่ฟูต้องชอบฉันแน่ เขาแค่เกรงใจถึงไม่ทิ้งเธอ พอเขารู้ว่าคนที่แต่งกับเขาคือฉัน ต้องดีใจมาก
เขาต้องดีใจแทบตายเลยแหละ
บ้านฟูกับบ้านกู้ขันหมากมาถึงหน้าบ้านแล้วรีบปรุงผ้าให้เรียบร้อย
ลูกสาวบ้านซูสองคน คนหนึ่งแต่งกับมหาเศรษฐี อีกคนแต่งกับคนตาบอด ไม่ยุติธรรมเลย ฟูจินเย่ ชาตินี้ทั้งชาติ เราไม่ต้องเจอกันอีก
แปลกจัง ทำไมในใจฉันมันไม่สงบ เหมือนกำลังจะเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดไป หวานถัง ไม่ใช่ฉันอยู่บนรถคันนั้นได้ยังไงและฉันแต่งงานกับใคร
พี่ฟูเซอร์ไพรส์
ลานลาน ทำไมเป็นเธอล่ะ ไม่ ผิดแล้ว ผิดไปแล้ว
พี่ฟู
สังสัง
คลิกด้านล่างเพื่อสมัครสมาชิกและชมเวอร์ชั่นเต็ม